สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมกุ้งครับ รายการ The Viet Stock กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับด้วยปัญหาเรื่องของทางสุขภาพ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถมาทำคลิปอัปเดตหุ้นเวียดนามให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ตอนนี้นะครับก็จะกลับมาทำหุ้นเวียดนามเพื่ออัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตาม แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาในตลาดหุ้นเวียดนามกันต่อนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 9 ในปีนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยถือว่าอัปเดตได้น้อย แต่ก็จะพยายามกลับมาทำต่อเนื่องให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับสำหรับ EP นี้เนี่ยบริษัทที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังชื่อว่า Viglacera Corporation นะครับหรือตัว VGC Viglacera Corporation เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเป็น construction material ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงในประเทศเวียดนามถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะพยายามหาตัวเปรียบเทียบอย่างตัวในหุ้นไทยนะตอนแรกเราก็จะมองหาแบบ Home Pro หรือแบบ SCC อย่างนี้นะเป็นพวกขายวัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยก็แอบจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัว VGC กันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อความจากตัวผู้บริหารของเขาเนาะเขาบอกว่าเขาสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะรักษาตัวจุดยืนนะครับของ การที่จะเป็นผู้นำด้านพวกอุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุก่อสร้างนะในประเทศเวียดนามนั่นเอง ปี 2022 นะครับทำผลกำไรไปที่ 1.710 ล้านล้านดอง ซึ่งโตขึ้นมากว่าปี 2021 เนี่ยคิดเป็น 49%ถ้าเรามองว่าในตลาดอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องเติบโตไปตามการพัฒนาของประเทศถูกไหมครับ การเติบโตของพวกกลุ่มที่อยู่อาศัยนะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยกลุ่มของวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งตัว Viglacera Corporation เนี่ยนะครับเริ่มต้นก่อตั้งในปี 1974 แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับอย่างปี 1990 เนี่ยก็เริ่มผ่านไปทางฝั่งของการทำพวกกระจก 1994 เริ่มทำพวกกระเบื้องเซรามิกนะครับ 1998 ก็เริ่มทำเกี่ยวกับพวก สุขภัณฑ์นะเครื่องใช้ในห้องน้ำและก็เริ่มเข้าสู่ตลาดของ อสังหาริมทรัพย์ด้วยในช่วงปีนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทเองก็มีการเติบโตและพัฒนาต่อเนื่องมาอย่างเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็กินระยะเวลาไปเกือบๆ50 ปีแล้วนะครับสำหรับปีนี้ก็ปีที่ 49 เนาะ ทีนี้ เรามาดู business line ของเขากันบ้างครับ บริษัทนี้เนี่ยแบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็จะเป็น building material นะ ก็คือพวกวัสดุก่อสร้างทั้งหลายนั่นเอง จะเป็นกลุ่มของกระจก กระจกคุณภาพสูงนะเป็นเซรามิก แล้วก็แกรนิต tile ก็คือพวกกระเบื้องเซรามิก กระเบื้องแกรนิตนะครับ เป็นของ สุขภัณฑ์นะ แล้วก็ยังมีในกลุ่มของพวกอิฐแดง แล้วก็พวกหลังคาด้วย ฝั่งทางอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะมีพวก บ้านให้เช่า Industrial Park แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีในเรื่องของพวกออฟฟิศให้เช่าด้วย ทีนี้มาดูในกลุ่มแรกนะครับ ที่เป็นกลุ่มธุรกิจหลักของเขาก็คือกลุ่มของการทำกระจกนะ อันนี้จะเป็นบริษัทที่มีการทำกระจกที่มีคุณภาพสูงเนี่ยในประเทศเวียดนามเลย ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาทำรายได้ไปที่ 4,900 billion เวียดนามดอง โตขึ้นมากกว่าปี 2021 เนี่ย 16%แล้วก็ทำกำไรไปที่ 988 billion เวียดนามดอง โตขึ้นมา มากกว่าปี 2021 อยู่ 266 billion เวียดนามดอง ความสามารถในการที่จะผลิตตัวกระจกนี่นะครับอยู่ที่ 1,570 ตันต่อวัน คิดเป็น 99 ล้านตารางเมตรต่อปีเลยนะครับ ในส่วนที่ 2 ครับ ก็จะเป็นในส่วนของสุขภัณฑ์นะ เครื่องใช้ในห้องน้ำ ในปี 2022 เนี่ยนะครับ มีการจำหน่ายตัวยอดผลิตภัณฑ์เนี่ยมากกว่า 1.52 ล้านชิ้นเลย ทำรายได้ที่ 1,400 billion เวียดนามดอง แล้วก็ตัวกำไรเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 77 billion เวียดนามดอง ส่วนของเรื่องของสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับ มีจำนวนโรงงานผลิตอยู่ 4 โรงงาน ความสามารถในการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 1.9 ล้านชิ้นต่อปีเลยครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเราดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าจำนวนที่เขาขายได้เนี่ย 1.52 ล้านชิ้นต่อปีเนี่ย กับความสามารถในการผลิตเนี่ยถือว่าใกล้กันมากแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยน่าสนใจว่าถ้าเติบโตเนี่ยก็แสดงว่าต้องมีการขยายโรงงานลงทุนเพิ่มหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามต่อกันไปเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกกระเบื้องเซรามิกนะ ในส่วนนี้เนี่ยในปี 2022 เนี่ยทำกำไรอยู่ที่ 88 billion เวียดนามดอง เพิ่มขึ้นมา 23 billion เวียดนามดองเมื่อเทียบกับปี 2021 นะครับทำรายได้ 3,800 billion เวียดนามดอง ไอ้ตรงนี้เนี่ย แปลว่า รายได้เขาเยอะเนาะ แต่ว่าตัวกำไรเนี่ยทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ทำรายได้เยอะนะ แต่ว่ากำไรไม่ได้มาก อันนี้น่าคิดนะครับ ซึ่ง ในปี 2022 เนี่ย ถ้าคิดเป็นในสัดส่วนพื้นที่เนี่ยที่ขายไปเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านตารางเมตร เพิ่มขึ้น 25%เมื่อเทียบกับปี 2021 ปัจจุบันนะครับ โรงงานผลิตกระเบื้องเซรามิกเนี่ยจะอยู่ที่ 7 โรงงาน ความสามารถในการผลิตอยู่ที่ 39 ล้านตารางเมตรต่อปี ก็ดูตัวเลขนะครับในปี 2022 เนี่ยกับความสามารถในการผลิตเนี่ยผมว่ามันก็ไล่หลังตามมาแล้ว แสดงว่าสามารถขายได้เกือบๆเท่ากับความสามารถในการผลิตสูงสุดต่อปีเลยนะครับ เหมือนกัน แปลว่าโอกาสในการที่จะมีการเติบโตตรงนี้ผมว่ามันก็มีนะ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่า ผมว่ากำไรมันน้อยไปหน่อยนะ ในส่วนต่อไปเนี่ยนะก็จะเป็นพวกกระเบื้องหลังคาอิฐแดงนะครับ พวกอิฐต่างๆนะ แล้วก็เริ่มมีการทำ product ในส่วนของที่เป็นบล็อกนะยุคสมัยใหม่นี่ต้องรู้จักเนาะ AAC Block นะครับ เป็นพวก แผ่นสำเร็จ ซึ่งความสามารถในการผลิตตัว AAC Block หรือตัวแอก็ Panel เนี่ยอยู่ที่ 200,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทเองเนี่ยยังมีการทำ ขุดเหมืองนะครับเพื่อที่จะหาตัวแร่เนาะเฟลสปาอันนี้ก็จะเป็นแร่ที่เป็นส่วนผสมในพวกกระเบื้องเซรามิกนั่นเองนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำเหมืองที่จะขุดหาวัตถุดิบนะซึ่งมาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตกระเบื้องคุณภาพสูง ให้กับตัวบริษัทเองนะ ฝั่งทางอสังหาริมทรัพย์กันบ้างครับ ฝั่งทางอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีในกลุ่มของบ้านที่เป็นโครงการนะบ้านของโครงการทางรัฐ บ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็บ้านสำหรับกลุ่มของพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะรวมไปถึงการสร้าง นิคมอุตสาหกรรม การทำพวกรีสอร์ทต่างๆ ในปีที่แล้วเนี่ย 2022 เนี่ยนะครับ ส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำรายได้ที่ 6,100 billion เวียดนามดอง โตขึ้นมาคิดเป็น 125%เมื่อเทียบกับปี 2021 โดยมีสัดส่วนของกำไรอยู่ที่ 1,600 billion เวียดนามดอง ก็โตขึ้นมากว่าปี 2021 อยู่ดีนะครับอันนี้ก็อัปเดตจนถึงปีที่แล้วเนาะ ในส่วนของตัวเลขในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมมีอัปเดตให้ด้วยเนาะ ส่วนไตรมาสที่2เนี่ยมันยังไม่ออกมานะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของนิคมอุตสาหกรรมเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกบ้านให้เช่าหรือพวกรีสอร์ทต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับวิกาเซล่าคอร์ปอเรชั่นเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ด้วยกันทั้งหมดนับรวมแล้ว 12 แห่งนะ ก็จะเป็น 11 Industrial Park กับอีก 1 Economic Zone ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางตอนเหนือเนาะของเวียดนามมากมากกว่าทางตอนใต้นะครับ อ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาดูตัวหุ้น VGC กันบ้างนะครับ ปิดตลาดล่าสุดวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 47,300 เวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยต่อหุ้นก็ประมาณ 68 เกือบเกือบ69 บาทนะครับ เราเอาจำนวนหุ้นจดทะเบียน 448ล้าน3แสน5หมื่นหุ้นเนี่ย มาคูณด้วยราคาปัจจุบันได้ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 21.2 ล้านล้านดองเนาะหรือ trillion ดอง คิดเป็นเงินไทยนะครับ คูณตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันอยู่ที่ 3848 ล้านบาทอ่ะเป็นบริษัทที่มีขนาดประมาณ 30,000 ล้านนะ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เนี่ยforeign owner เนี่ยถือว่ายังมีอยู่น้อยอยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเคยได้ยินหุ้นตัวนี้ไหมนะครับ ผมว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นตัวแรกๆนะที่อาจจะมีหลายๆ คนที่เริ่มไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยอยากหาเหมือนกันนะในกลุ่มของ construction material เนาะหรือกลุ่มของวัสดุก่อสร้าง ทีนี้ income statement กันบ้างครับ ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับรายได้อยู่ที่ 14ล้าน 192,450 ล้านเวียดนามดองนะอันนี้หน่วยเป็นล้านดองเนาะโตขึ้นมาจากปี 2021 อยู่พอสมควรนะครับที่สำคัญเนี่ยจะเห็นว่าตัวกำไรสุทธิของเขาเนี่ยโตขึ้นแทบทุกปีเลย ถ้าไม่นับปี 2020 ที่ตกลงไปหน่อยนึงนะฮะ ปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ 1,728,187 ล้านเวียดนามดองนะอ่ะซึ่งถ้าเรามาดูเป็นรายไตรมาสแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับทำรายได้ไปแล้ว 2,774,704 อันนี้หน่วยเป็นล้านดองนะ ซึ่งวิธีคิดถ้าเราจะคิดตัว earning per share เนี่ยนะครับก็เอาตัวกำไรสุทธินับย้อนไป4 quarter เนาะก็เอามารวมกันนะครับ จนถึง quarter ที่ 1 ของปีนี้นะครับ จะมีตัว net profit อยู่ที่ 1,235,522 ล้านดอง เดี๋ยวผมจะมีวิธีคำนวณตัวสัดส่วนให้ดูด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของ earning per share ณสิ้นปี 2022 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็ลงไปเยอะเนาะ PE มันเลยต่ำลงเยอะเลยอยู่ประมาณ 8 เท่านะครับ ทีนี้ถ้าเราเทียบจนถึงในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย PE จะอยู่ประมาณ 12 เท่า แล้วถ้าเป็นปัจจุบันล่ะครับ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้เราคิดถึงแค่ไตรมาสที่ 1 ของปี 2023 เราได้ net profit ย้อนหลังไป 4 ไตรมาสเนี่ยอยู่ที่ 1,235,522 ล้านเวียดนามดอง เอาจำนวนหุ้นจดทะเบียนมาหารนะครับ เราจะได้ earning per share อยู่ที่ 2,756 เวียดนามดองต่อหุ้น ก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันกับตรงนี้นะครับtrailing earning per share เนาะ ซึ่งพอเราเอาตัว earning per share เนี่ยมาหารกับราคาปัจจุบันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวงบของไตรมาสที่ 2 ยังไม่ออก 47,300 หารด้วย 2,756 PE ปัจจุบันเลยนะครับ อยู่ประมาณ 17 เท่า เพราะว่าอย่าลืมว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมามากกว่าช่วงปลายปีด้วย ในส่วนของสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะอันนี้เมื่อกี้ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วเนาะ ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติยังถืออยู่น้อยอยู่ คิดเป็นประมาณ 5%เองนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นนักลงทุนที่เป็นสถาบันในประเทศนะ เป็นพวกบริษัทในประเทศอยู่ 51%แล้วก็จะเป็น Ministry of Construction เนี่ยอยู่อีกประมาณ 38.58% นะครับ นักลงทุนต่างชาติที่เป็นรายย่อยเนี่ยมีประมาณ 70 ราย ก็คิดเป็น 0.11%เอง ก็แปลว่าในกลุ่มของเพื่อนๆนักลงทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะยังมีคนรู้หรือคนถือหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ผมว่าผลกำไรหรือผลประกอบการเขาดีนะครับเนาะอาจจะหาข้อมูลยากสักหน่อยหนึ่งนะ foreign ownership นะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ามี นักลงทุนต่างชาติถืออยู่ประมาณ 5%เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว foreign ownership limit ที่ยังสามารถซื้อได้เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 44.41% ข้อมูลณวันปิดตลาดล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแสดงว่าหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็อยากเข้าไปลงทุนเนี่ยทำการบ้านให้ดีก่อนแล้วก็หาข้อมูลให้ดีแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะสุดท้ายนะครับเรามาดูข้อสรุปกันสักนิดนึงนะ ตัวหุ้นเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นที่ทำเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่ขนาดใหญ่ผลประกอบการดีนะ โดยถ้าในมุมมองของผมเองเนี่ยผมมองว่าในกลุ่มของบริษัทที่เป็น construction material เนี่ยเติบโตตามการพัฒนาของประเทศนะครับยิ่งโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยยังมีความต้องการในการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆความต้องการในการที่จะมีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังเติบโตอยู่กลุ่มของบริษัทที่เป็นวัสดุก่อสร้างเนี่ยน่าสนใจอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่อย่าลืมว่า ตัวบริษัทนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังอยู่ทางตอนเหนือเนาะแล้วก็ ถ้าเราไปดูลึกๆจริงๆเนี่ยในแต่ละธุรกิจเนี่ยครับกิน Market Share ไม่ได้เยอะมากนะครับอาจจะมีบางตัวที่ สามารถกิน Market Share ได้เยอะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถือว่า มากเท่าไหร่แปลว่าเขามีโอกาสที่จะมีคู่แข่งนะกระเบื้องเอยเซรามิกเอยคือ ทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่สนใจในบริษัทนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมสักหน่อยนะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบริษัทใหญ่ที่น่าติดตามแล้วก็น่าจะหาข้อมูลได้ไม่ยากเลย ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหุ้นตัว Viglacera Corporation กันบ้างครับวัสดุก่อสร้างเนี่ยยังมีโอกาสในการเติบโตในประเทศที่กำลังเติบโตอยู่หรือไม่ คู่แข่งเนี่ยจะเอาชนะได้ง่ายหรือยากอย่างไรอย่าลืมนะครับถ้าชอบศึกษาเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะลงทุนทุกครั้งนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับรายการ The Viet Stock เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ